จ๊ะเอ๋ สวัสดีสวีดัสครับเนาะ สวัสดีตอนคะแลงครับ น่าจะคะแลงแล้วเนาะ <laughs> น่าจะช่วงบ่ายครับเนาะ น่าจะบ่าย 2 หรือบ่าย 3 โดยประมาณครับเนาะ วันนี้ผู้บ่าวแนวใดดีวะ ผู้บ่าวแนวแก้ครับผม เบ้ยเนาะ ฉายาครับ ฉายา วันนี้เราจะมาล้างหนูครับ ไม่ใช่ดักหนู ล้างหนู ล้างหนูเป็นภาษากลางผม หรือว่าภาษาติ๊กครับผม เบ้ยเนาะ เป็นตาแซ่บทุกคน มันโดนแล้วบ่พ้อหน้า เบอร์ที่ให้มา โอ้ย วินหัว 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 วิน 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 ให้มา ยังเมมติดมือถืออยู่ เป็นไงครับเนาะ ไม่บอกเลย แต่ก่อนทำงานที่แกรมมี่โกลด์ครับผม ผมเป็นยามครับผม <laughs> อยู่ฝ่ายคุมลิฟต์ อาชีพขึ้นขึ้นลงลง พูดแล้วครับเนาะ ผมถูกไล่ออกครับผม <laughs> โอ้ย น้ำตาจะไหลหลั่ง เอา สวัสดีอย่างเป็นทางการแล้วกันนะครับเนาะ สวัสดีพี่น้องชาวไทยที่ใช้ออกซิเจนหายใจทุกๆ คนครับ เบ้ยเนาะ นี่แหละครับเนาะ เมื่อกี้ลิ้นมันพันกัน เพราะมันไม่ได้แก้ครับเนาะ ช่วงนี้มันแย่ แนวแก้ก็หมดครับ โอ้ยเนาะ นี่ครับ ผมเชื่อว่าทุกคนต้องเป็นเหมือนกันกับผมเนาะ โรคขาดสภาพคล่องครับผม บู๊ นี่ครับ หนึ่งเมล็ดครับนี่นะ อันนี้จะเรียกว่าบ่วงดักหนูนะครับ คือภาษาบ้านผมคือบ่วงครับ บ่วง บ่วง บ่วงละ นี่ครับเนาะ นี่ก็เขาเรียกว่ารังหนูประมาณนี้ครับเนาะ เป็นไงครับ แล่นมาเนี่ยบ่ต้องห่วงครับ ล็อกคอ ตายยังเขียดครับผมเนาะ โอเค นี่พิกัดอะไรวะ เขาเรียกว่าบนดงหนองบัว บัว บัว โอ้ วินหัวครับ วินหัวแล้ว วินหัวแล้วนะ หรือดงเสือกินกวางครับผม นี่แหละแถวพิกัดบ้านส่องครับ บ้านส่องโพธิ์ชัยนะครับเนาะ ฤดูเห็ด โอ้ย อย่าบอกใครเชียวผมเนาะ เห็ดปวก เห็ดนั่น เห็ดนี่ เห็ดนั่น เห็ดนี่ เห็ดไผ่ เห็ดไข่ก็มีครับผมเนาะ พูดไปเรื่อยไปครับ ผมจะ เขาเรียกจะพามาดูคูหนองก่อนนะครับเนาะ ขั้นแรกเนาะ หรือว่าคลองหนูครับ นี่ครับเนาะ ประมาณนี้ครับ โอ้ มึงเนี่ย ตอนคลองนี่บักอย่างงามครับ แต่ว่าตอนผมใส่แล้วมันบ่ถืกจักเทื่อ มันเป็นหยังวะ ช่วงนี้มันแย่ด้วยครับเนาะ อากาศเปลี่ยนแปลงครับเนาะ เฮ็ดหยังก็บ่ เฮ็ดหยังก็แค่บ่ขึ้นครับผม ใครตะหลินหำเจ้าของครับผม บ่พอเขาสัตว์กึ่งดึง อู้ นี่ครับ มองอยู่ไหม นี่ครับ นี่เขาเรียกว่าคูหนองหรือว่าคลองหนูครับ โอ้ อย่าบอกใครเชียวนี่ โอ้ เนาะ จังได๋ก็ต้องถืกครับหม่องนี้เนาะ หรือผมจะไปย้ายบ่วงครับผม หรือบ่วงครับผม บู๊ เนี่ย โอ้ยเนาะ เฮ้ย เนาะ ผมคือเดือดน้อยนะครับ เนี่ย โอเคนะครับ เอางี้ดีกว่าเนาะ ว่าฝุ่น สติ๊กเกอร์ใครก็ไม่รู้ครับ เครื่องหมายการค้าใครไม่รู้ WY พะนะ โอ้ ผมจะขากแตกตายด้วยเนาะ นี่ครับเนาะ โอ้ย พี่ครับ ผู้บ่าวแนวแก้วันนี้ แก้เพื่อการบันเทิงเท่านั้นนะครับ ถ้าใครไม่บันเทิง ผมบันเทิงคนเดียวก็ได้ครับผม นี่ละ นี่ครับ โอ้ นี่เขาเรียกว่าคูหนองคลอง จะประมาณนี้ครับเนาะ นี่ครับ ดูกันยาวๆครับ นี่ไม่ใช่คลองพญานาคนะครับ นี่เป็นคูหนอง เรียกว่าคลองหนูครับเนี่ย เนี่ย อูรูดอารัด คอแขนเขาอยู่ใต้มีแห้ง <laughs> บ่แม่นครับ นี่เขาเรียกว่า โอ้ นี่จะเป็นสะพานมิตรภาพไทยลาวครับ บ่แม่นครับ นี่คือคลองหนูครับ เนี่ย เห็นปะ เห็นปะ หมู่เจ้าเห็นบ่ เห็นบ่ เห็นบ่ บ่เห็นก็ต้องเห็นละ เพราะข้อยบังคับให้เห็น โอเคครับ ย้ำนักย้ำหนานะครับเนาะ เตือนครับผม 18 บวก 18 บวกครับนะ สุภาพสตรีหญิงมีครรภ์และเด็กชราและคนชรานะครับ โอ้ย ญาติหมู่ญาติโยม กรุณาเข้าห้องน้ำก่อนนะครับนะ เพราะว่ามาเจอหน้าหรือได้ยินเสียงผมจะขี้แตกหรือเยี่ยวหยอดครับนะ <laughs> โอ้ย เตือนเตือนนะครับ เตือนเตือนกันก่อน ก่อนดูก่อนชมเนาะ คุณเนี่ย ผมว่าน่าจะเป็นนี่ก็เนี่ย เขาเรียกว่าหนูขาต่ำนะครับ ไม่ใช่หนูตุ่นหรือหนูสี่แยกปากหมานะครับ <laughs> หนูพวกนั้นมันเขียวครับผม <laughs> โอเคนะครับ โอ้ย เดี๋ยวพูดแรงไม่ได้ครับ เดี๋ยวขี้ขโมยมาลักครับนี่ โอ้ย สติ๊กเกอร์ใครไม่รู้ครับนี่ โอ้ย เครื่องหมายการค้าใครไม่รู้ WY พุ่นนะ โอ้ย จะหักแตกตายสุด WY ครับเนาะ เนาะ ผมมาหักได้ผม <laughs> โอเคนะครับ แก้เพื่อการบันเทิงนะครับ เราอย่าไปยึดติดกับความว่าแนวแก้หรือยาบงยาบ้านะครับ นะ ใครจะแก้ก็แก้ไปครับนะ เย่เราเฮ็ดหยังก็ได้ดอกเนาะ ขอให้ไม่เดือดร้อนใคร แต่มันไม่ดีครับ มันผิดกฎหมาย ไม่ได้ครับ คือดูดีถือว่า เนี่ยครับ เจ้าของหนู อ้าว ผมว่ามันจะเป็นนี่หนูนี่เขาเรียกว่าหนูนี่ครับเนาะ หนูขาต่ำ โอ้ สติ๊กเกอร์ใครไม่รู้ WY ไปนะ ถอดออกครับผม นี่ครับ เราจะไปเรื่อยๆครับเนาะ <coughs> เหนื่อยจากงานตรากตรำ กินเหงื่อหำย้อย โอเค เราจะพูดดังไม่ได้ครับ พูดดังเดี๋ยวคนได้ยินเดี๋ยวเขาจะมาลักเอาครับนี่ พวกนี้ โอ้ พวกนี้ นี่ครับ บ๊อบเพ อ้าย ย้ำนักย้ำหนา คำเตือนนะครับนะ คำเตือน คำเตือนครับเนาะ มาท่งมาท่า มาดงมาป่า กรุณาครับ นี่ใส่รองเท้าบูท แต่ผมไม่ใส่ครับ เพราะผมลืมครับ ผมลืม <laughs> เพราะช่วงนี้เขาเรียกว่าหมอกแรงครับนะ มันส่วนมากจะเป็นโรคระบาด เขาเรียกว่าโรคฉี่หนู โอ้ บ่แม่นครับ โอ้ย โรคฉี่หนูกับโรคสีดูไปนะ โอ้ ขอโทษขออภัยนะครับที่หยาบคายครับนะ โอ้ย โรคสีดูไปนะ <laughs> โอ้ นี่ โอ้ นี่ โรคฉี่หนูครับ ย้ำนักย้ำหนาระวังด้วยนะครับนะ อันตรายถึงชีวิต วิต วิตครับนะ โอ้ นี่ครับเนี่ย มันจะมาประมาณนี้ โอ้ เนี่ย เอางี้ดีกว่าครับเนาะ ผมจะเมียบ้านครับผม ผมจะไปเอากับเหล็กมาลงครับเนาะ อ๋อ นี่ครับเนาะ แต่ก่อนผมใส่ที่หนองเสี่ยงมองครับ โอ้ย ลอยหวยเลย ผมเอาเบิดสู่โตก็ได้ครับ เพราะว่าผมเก่งครับผม <laughs> ลูบกันรอหากินกับหมาสีก็แซ่บเบิด บัดเป็นน้อยกับวันผมนี่ละนะครับเนาะ ขออนุญาตหยาบคายนะครับเนาะ ถ้าไม่จังไรก็ไม่ใช่ผมเหมือนเดิมครับเนาะ จังไรวันนี้จิตแจ่มใส ใส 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 นี่ครับเนาะ เขาว่านะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมา ณ ที่นู้นครับ ดงหนองบัวครับ ไม่ใช่ที่ อ๋อ ไม่ใช่ที่นี้ดิ <laughs> โอเคนะครับเนาะ ไทยมาฝากพี่ฝากน้องลุงป้าน้าอาครับเนาะ เป็นได้ ปุกาด ปุกาด นี่คือเสียงปุกาดจากผู้หญิงปุ้ยหมู่เปรต เป็นได้ แนวแก้ตัวใหม่เป็นได้ ทั่วถึงกันละไป ฝากด้วยครับ ฝากลุงป้าน้าอาครับผม ช่วยกระจายข่าวไปแหน่ เป็นไดแนวแก้เฮาเป็นไดฮอดละไป ทั่วถึงกันละไป ได้ยินข่าวว่าเขาผลิตมาใหม่ครับ แนวแก้ครับผมเนาะ จ๊ะเอ๋ คิดถึงแทบแย่ แนวแก้มีไหม เขาว่านะครับเนาะ นี่แหละครับนะ เจ้าของสโลแกนคำว่าแนวแก้ก็คือผมนี่แหละ ไผอยากแก้ก็แก้ครับ ไผบ่อยากแก้ก็บ่ต้องแก้ แม่นบ่ เฮ็ดหยังก็ได้ตัวใหญ่แล้ว ไม่ดีครับ ผิดกฎหมายเนาะ โอเคนะครับ เราจะลากันช่วงประมาณบ่าย 3 หรือบ่าย 4 โมงโดยประมาณ โอ้ย เยี่ยมตาครับผม เราจะลากันแล้วนะ ไป โอ้ย ย้ำนะ ย้ำนะ ลืมครับ ลืมนะ ย้ำยาวไปเลย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้หนูหน่อยนะครับ ในช่องทางการติดตามในเพจนะ ออมสินหนูนาฟาร์ม ฟาร์ม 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 นี่คือเพจนะครับนะ อู้เนี่ย ถ้าใครกดติดตามผู้สาวส่ำน้อยแม่ฮ้างหรือแม่หม้ายหรือว่าแม่มานแม่ลูกอ่อนได้หมดครับ กดคำว่าติดตามให้หนู หนูจะตามไปกดคืนถึงห้องเลยทีเดียวเชียว <laughs> อันนี้คือช่องทางการติดตามทางเพจนะครับเนาะ แล้วก็ย้ำนักย้ำหนา ย้ำย้ำตลอดไปครับ โอ้ ช่องทางการติดตามในช่องยูทูบนะครับนะ ผมเป็นยูทูบเบอร์นะครับ เป็นยูทูบเบอร์อายใช่ปะ นี่ครับนะ คำว่ายูทูบนี่นะครับเนาะ กดคำว่าติดตามให้หน่อยนะครับ ติดตามแล้วก็ติดใจให้หนูหน่อยนะครับเนาะ พิมพ์คำว่าออมสิน ชุมภักดี ดี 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 ดีครับ เดี๋ยวมีเอคโคด้วย จะพิมพ์ไปเซิร์ชเข้าไปจะเจอผมกับนายเคนมผงครับเนาะ เป็นตาสีแซ่บทั้งสองคน <laughs> โอ้ยนะ โอเคนะครับ กดคำว่าติดตามให้หนูหน่อยครับนี่ อู้เนี่ย ถ้าใครกดติดตามหรือว่าติดใจอย่างเดิมครับผม แม่ฮ้างแม่มาน ผู้สาวส่ำน้อยแม่หม้าย แม่ลูกอ่อน ได้หมดครับผม <laughs> ผมจะตามไปกดคืนถึงห้องเลยทีเดียวเชียวครับ เตรียมตัวไว้เลยนะ อาบน้ำดีเลยครับ สบู่นกแก้วด้วย หอมชุย โอเคนะครับผม จังไรมาเยอะละ ยังไงผมก็ขอลา อู้ นี่ครับ จะลาไปก็เสียดายครับ โอ้ มึงไง อุ้ย มึงเนี่ย แปนเออครับเนาะ ส่วนมากมันเป็นแปนนี้เขาจะเอาไปหมดแล้วนะครับเนาะ <laughs> โอเคนะครับนะ ผู้สาวส่ำน้อย รักหนูหน่อย รักหนูน้อยๆ แต่รักหนูนานๆ เดี๋ยวที่สัญญาสัญญาคำบอกครับ สวัสดีผีเลียเหียเลียหำเลียหยังก็ได้ครับ ใหญ่แล้ว สวัสดีจริงๆ ครับผม สวัสดีครับผม